ลงทุนในหุ้นอยากได้ปันผลเดือนละ 10,000 บาทนะครับให้ผลตอบแทน 5% ต่อปีต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับเพราะนั้นใครไม่รู้ว่าลงทุนอย่างไรแบบไหนนะครับลองย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่มันมีทั้งหุ้น กู้นะครับหุ้นกู้หุ้นปันผลต่างๆนะครับลองไปดูกันว่ามีหุ้นตัวไหนที่เราสนใจแต่ต้องไปศึกษาละเอียดนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันว่าเราต้องได้เงินต้นเท่าไหร่นะครับและผลตอบแทน 5% ถึงจะได้ 10,000 บาท ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่า ช่องทางการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 6% เนี่ยนะครับมันมีอะไรได้บ้างนะครับที่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับ อันได้แก่ลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็สามารถทำได้ยิวประมาณ 6% หุ้นเนี่ยทำได้ถึง 6-10% ถ้าเกิดเลือกถูกตัวแล้วก็เลือกในช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยประมาณเฉลี่ยประมาณ 6% ก็พอทำได้แล้วก็ลงทุนในหุ้นกู้ นะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันหรือกองทุนรวมหุ้น นั่นเองนะครับการลงทุนใน หุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามเนี่ย นะครับถือเป็นอีกระดับของการลงทุน นะครับที่นอกเหนือจากเงินฝากพันธบัตรที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับคือเรา เริ่มเพิ่มสเต็ปมาในส่วนของความเสี่ยงที่สูงนะครับสูงขึ้น นะแต่ให้ผลตอบแทนนะครับที่สูงตามด้วยนะยิ่ง high risk high return นั่นเองคือยิ่ง ผลตอบแทน มากขึ้นนะครับความเสี่ยงมันก็จะสูงตาม ซึ่งหุ้นกู้เนี่ยถ้าเกิดดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้หลายๆคลิปจะเห็นว่าหุ้นกู้มี เปอร์เซ็นต์เยอะ นะครับเยอะ น้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้นั่นเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงทุนกันเลยดีกว่านะครับนี่เกิน วิธีการคิดว่าต้องมีเงินต้นเท่าไหร่มันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับเอาเงินปันผลที่คุณได้รับมาเนี่ยคุณคาดว่าจะได้รับเนี่ย 10,000 บาทคูณ 12 เท่ากับ 120,000 บาทคราวนี้เอา 120,000 บาทหารเปอร์เซ็นต์นะครับที่คาดว่าจะได้รับนะครับหาร 5% นะ 0.05 เท่ากับเงินต้นที่ต้องมี เตรียมเอาไว้นะครับถึงจะเอาไปลงทุน 5% ได้ปันผลเดือนละ 10,000 คือ 2,400,000 บาทคราวนี้เมื่อเราได้รับเงิน เราคำนวณและรู้แล้วว่าเงินต้นต้องเตรียมเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเรามีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับเพื่อจะดูว่าเราต้องเตรียมเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะต้องมีเงินเก็บสมมุติเรามีเงินเก็บอยู่100,000นะครับเอา 2,400,000 บาทลบ100,000เท่ากับ 2,300,000 ที่เราต้องเก็บจริงๆนะครับ คราวนี้เรามาดู กันต่อเลยต้องเก็บเงินกี่ปีถึงจะมีเงิน 2,300,000 หรือ 2,400,000 เนี่ยนะครับ ก็เอาเดือนที่คาดว่า จะเก็บนะ 2,300,000 นะครับหารด้วย หารด้วยเงินที่คุณคาดว่าจะเก็บต่อเดือนอย่างเช่นผมจะเก็บสัก เดือนละ 8,000 นะครับทำงานมาปุ๊บเอา 8,000 หักเก็บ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  นะครับก็เท่ากับ287.5 เดือนนะครับก็คือ287 เดือนครึ่งนั่นเองคราวนี้ 287.5 เนี่ยนะครับหาร 12 กี่ปีแปลงเป็นปีคือ 23 ปีกับ 9 เดือนนะครับ ใช้ระยะเวลา 23 ปีกับ 9 เดือนถึงจะได้รับนะครับ เงินต้นเท่านี้แล้วก็ไปลงทุน และได้ปันผลนะครับเดือนละ 10,000 บาทแต่คราวนี้ ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับเราคงไม่รอให้มันเป็นเงินก้อน แล้วไปลงตู้มทีเดียวนะครับหรอกนะเราก็คงที่จะทยอย DCA หรือค่อยๆทยอยซื้อมานะครับสะสมพอร์ตไปเรื่อยๆพอร์ตมันก็จะค่อยๆโตทำแบบนี้มันดีกว่าแบบตุ้มเดียวนะครับพอทำแบบนี้ เราค่อยๆเลือกนะครับหุ้นที่น่าสนใจแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อทยอยลงทุนนะครับลงทุนไปลงทุนไป เวลามันมีปันผลจากตัวหุ้นกู้ที่เราเลือกหุ้นที่เราเลือกไว้เนี่ยนะครับไอ้ปันผลตัวนั้นแหละ มันก็จะมาทบนะแรกๆมันปันผลมันน้อยอ่ะเพราะว่าเงินต้นเงินทุนมันน้อยมันก็เลยได้ปันผลที่น้อยกว่าแต่คราวนี้พอเราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะแต่ละเดือน DCA แต่ละเดือนเดือนเดือนมันจะค่อยๆโตพอร์ตมันก็ค่อยๆโตเวลามีปันผลกลับมาเราเอาปันผลนั้นกลับใส่เข้าไปมันก็ยิ่งทบเข้าไปเรื่อยนะครับปรากฏว่าไอ้เงินที่ทบเข้าไปไม่ใช่แค่เงิน ต้นของเราละเป็นจากเงินปันผลด้วย ทำให้มันจะเร่งระยะเวลานะครับจากที่จะต้องใช้ระยะเวลา 23 ปีในการให้ได้เงิน2,300,000 เพื่อเอาไป ทุ่มและได้ปันผลต่อเดือนเนี่ยกลายเป็นว่ามันใช้เวลาหลักแค่ 10 กว่าปี ก็อาจจะถึงเป้าหมายหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นที่ปันผลได้หวือหวากว่านี้นะครับอันนี้แบบเบสิกคือ 5% โดยประมาณนะครับ ลองดูนะลองดูวิธีการคิดดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น หลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ และ